สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว คูโบต้าเก่าญี่ปุ่นครับเพิ่งรถนำเข้ามาเลยครับ เป็นคูโบต้า ZL 1501ครับ เป็นเพลาเดียวนะครับ 15 แรง 2 สูบ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบครับ นี่ครับจะเป็น ZL 1501ครับ 15 แรง 2 สูบ นี่รถสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ มาจากสภาพจากญี่ปุ่นเลยพี่ ขี้ฝุ่นญี่ปุ่นยังอยู่เลยนะพี่นะ พี่สภาพ ขี้ฝุ่นญี่ปุ่นยังอยู่เลยครับ
ซอยบ้านดัดจิตครับ
เป็นเครื่องยนต์2สูบ ครับ เนี่ยขี้ฝุ่นญี่ปุ่นเลยพี่ เดิมๆนะ หน้าปัดชั่วโมงก็656 ชั่วโมงครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะครับเนี่ยไฟเลี้ยวใช้งานได้นะ ใช้งานได้ทุกระบบครับ นี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะพี่นะ เกียร์ก็จะเป็น4เกียร์ครับผมคูโบต้า สีสดมากครับ เนมเพจอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับเนี่ย นี่เพิ่งนำเข้ามาเลยครับรถเพิ่งมาถึงครับ นี่เนมเพจครับ ยางสวยมากครับยางหลังนี่สดมาก ใช้ลืมเลยครับนี่ ถือจะเป็นเพลาย้อยนะพี่นะ เป็นเพลาย้อยครับ PTO อะไรใช้งานได้ทุกระบบครับสภาพ 90% เลยครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ ติดง่ายมากครับ ดูเครื่องนี้ครับ เครื่องดีมากเลยครับไม่มีไอเลยครับ รถสวยมากครับเดี๋ยวต้องล้างก่อนครับ ดูว่าน้ำ นิ่งนี่ครับ มาดูหางครับ <coughs> มาดูไฮดรอลิก ขึ้นไวมากครับไฮดรอลิกขึ้นไวมาก ครับ เนี่ยพี่นะไฮดรอลิก ขึ้นไวครับพี่เนี่ยรถไม่เร่งเครื่องเลย เดี๋ยวมาดู PTO ครับ PTO ทำงานนะครับ PTO ทำงานใช้งานได้ทุกระบบเลยครับเนี่ย สภาพ 90% เลยครับคันนี้ เสียงนิ่มๆเลยพี่ ใครที่กำลังมองหารถเล็กๆนะครับ เข้าไร่เข้าสวนมุดล่องอ้อยเนี่ยได้สบายเลยครับเนี่ย2 สูบ15 แรงนะพี่นะ คูโบต้านะครับ เผื่อมีคนสนใจ หาไว้ใช้เข้าไร่เข้าสวนครับ มาดูมาชมมาลองขับกันได้นะครับ ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญครับ อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อ 0814936871 ครับ เรามีหลายคันนะพี่นะ เก่านอกทุกคันนะพี่ ตัวนี้ก็เป็น TS 2810 ครับ2เพลา power ตัวนี้ท่อจะเป็นท่อสแตนเลสนะพี่ ท่อเลส สวยเลย ตัวนี้กำลังทำอยู่ครับท่อ เนี่ยพี่ power นะ เก่านอกครับพี่2เพลา power ครับ มีหลายคันพี่ ข้างในก็มีครับ เดี๋ยวดับคันนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ข้างในก็จะมี ตัวนี้เป็นคูโบต้า B1600 ครับ2เพลานะพี่นะ ตัวนี้ นี่เป็น2เพลาครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบพี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ ครับ ในสภาพ 90% พี่ เป็นเครื่องยนต์3สูบ ใช้งานได้ทุกระบบพี่ สีเดิม เดิมญี่ปุ่น ยางเดิมญี่ปุ่นหมดเลยพี่นะ ยางสวย ตัวนี้จะพ่วงด้วยหางตัดหญ้าพี่ มีหางตัดหญ้า ไปถึงก็เข้า สวนตัดหญ้าได้เลยครับคันนี้ พร้อมใช้งานพี่ นี่ครับ ตัวนี้ราคาเปิดที่ 105,000 บาทครับ B1600 2เพลาครับ จะมี2คันนะพี่นะ จะมีนู่นอีกคันหนึ่ง คันนี้จะเป็นตัวเปล่า ครับ คันนี้ตัวเปล่า ตัวเปล่า คันนี้ยางหนังเป็นใหม่พี่ ใช้ลืมเลยพี่ ตัวนี้เป็นตัวเปล่านะ มีแต่ตัวครับ ตัวนี้อยู่ 85,000 พี่ มีแต่ตัวนี้ 85,000 ครับ คูโบต้า B1600 ครับ 16 แรงนะพี่นะ 2เพลา 3 เกียร์นะ 3 เกียร์ครับ ชั่วโมงก็ 979 ชั่วโมงครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะพี่นะ รถสวยครับ รถเก่าญี่ปุ่นเลยพี่ นำเข้า แล้วก็จะมีตัวนี้สีแดงนี่เป็น TS 24 แรงครับ ตัวนี้เป็น 2004 ครับ TS 2004 อิสกินะพี่นะ อิสกิสีแดง อันนี้ก็สภาพ 90% เลยพี่ สภาพสวยมาก ยางเยิงเดิมญี่ปุ่นพี่ ดอกลึกๆเลยยาง ดอกสวยๆพี่นี่ ดอกคมๆลึกๆเลยพี่ นะ ตัวนี้มีท่อเลสนะพี่นะ นี่ ท่อเลสมีหม้อพักพี่ เสียงนุ่มๆเลยครับ ตัวนี้ใช้ได้ทุกระบบเหมือนกันพี่ พร้อมใช้พี่ รถพวกนี้พร้อมใช้หมดเลยครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น TS 2810 เพลาเดียวนะครับพี่นะ นี่ พวกนี้ราคาไม่ถึงแสนพี่นะ คันนี้ 89,000 คันสีแดงนี่ 85,000 นะพี่นะ พร้อมท่อเลสนะพี่นะ เดี๋ยวก็ไอ้คัน2เพลาคันนู้นก็จะเป็นท่อเลสแบบนี้นะพี่นะ เลสสวยๆ นี่ครับพี่ ยาง ดอกลึกๆพี่ ใช้ลืมพี่รถพวกนี้ เครื่องเกียร์ท้ายดีมาก เงียบกริบครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจ กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะพี่นะ ลองเข้ามาดูมาชมได้นะพี่นะ เราพอมีให้เลือกอยู่ครับ 2เพลาเพลาเดียว เป็นรถเก่านอกหมดเลยนะพี่นะ รถเก่านอกหมดเลยครับ รถทำไว้พร้อมใช้งานทุกคันครับ ก็สนใจมาดูได้ที่นี่นะพี่นะ หน้าโรงพยาบาลพี่นะ เนี่ยผมอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลยพี่ โรงพยาบาลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีครับ 0814936871 ครับพี่ พอมีให้เลือกชมกันครับ พร้อมใช้ทุกคันพี่ เก่าญี่ปุ่นทุกคันนะพี่นะ ครับ สวัสดีครับผม